สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชากลับมาเป็นที่จับตาของสังคมอีกครั้ง หลังมีรายงานความตึงเครียด และเหตุปะทะเกิดขึ้นเป็นระยะในหลายพื้นที่ตามแนวชายแดนความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้กองทัพอากาศไทย ต้องปรับกำลัง และยกระดับความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจบานปลายได้ทุกเมื่อท่ามกลางกระแสข่าว และการติดตามจากทั้งในประเทศและต่างประเทศกองทัพอากาศไทยได้เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนทางอากาศพร้อมจัดเตรียมฝูงบินประจำฐานทัพใกล้แนวชายแดน ให้อยู่ในสภาพพร้อมปฏิบัติการสูงสุด การเคลื่อนไหวนี้ถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อยืนยันจุดยืนในการปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัยของประชาชน ในพื้นที่ชายแดนรายงานจากแหล่งข่าว ด้านความมั่นคงระบุว่าเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ถูกนำมาใช้ทั้งในภารกิจลาดตระเวนการแสดงกำลัง และการสนับสนุนข้อมูลข่าวกรองให้กับกองกำลังภาคพื้นดิน การปฏิบัติการทั้งหมดอยู่ภายใต้กรอบการควบคุมอย่างรัดกุมเพื่อลดความเสี่ยงต่อการยกระดับความขัดแย้ง โดยไม่จำเป็นในช่วงเวลาที่กระแสข่าว ชายแดนร้อนแรงขึ้น การประสานงานระหว่างกองทัพอากาศกองทัพบกและหน่วยความมั่นคงในพื้นที่เป็นไปอย่างเข้มข้นข้อมูลจากการสอดแอร์ นมทางอากาศถูกนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อให้การเคลื่อนไหวของทุกหน่วย เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีประสิทธิภาพสูงสุด ขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่ชายแดนได้รับการแจ้งเตือน และดูแลอย่างใกล้ชิดหน่วยงานด้านความมั่นคงพยายามสร้างความเชื่อมั่นว่าการปรับกำลังของกองทัพอากาศ เป็นไปเพื่อการป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อยไม่ใช่ การเปิดฉากความขัดแย้งใหม่ ความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทย ในครั้งนี้สะท้อนถึงบทบาทสำคัญของกำลังทางอากาศ ในบริบทความมั่นคงยุคใหม่ ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่การรบทางอากาศแต่รวมถึงการ ระข่าวการเฝ้าระวังและการสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม และความปลอดภัยของพลเรือน การใช้เทคโนโลยีการบินและระบบเรดาร์สมัยใหม่ ช่วยให้กองทัพอากาศสามารถติดตามสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ลดความเสี่ยงจากข้อมูลคลาดเคลื่อน และเพิ่มความแม่นยำในการประเมินภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นตามแนวชายแดนนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าการแสดงความพร้อมของกองทัพอากาศเป็นปัจจัยสำคัญในการยับยั้งไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม เพราะการมีศักยภาพทางอากาศที่เหนือกว่าสามารถสร้างแรงกดดัน เชิงจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้าม ได้อย่างมีนัยสำคัญแม้จะมีความตึงเครียด มียศเกิดขึ้นเป็นระยะแต่ฝ่ายไทยยังคงย้ำจุดยืน ในการแก้ไขปัญหาผ่านกลไก การทูตควบคู่ไปกับมาตรการทางทหารการเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศ จึงถูกวางอยู่ในกรอบของการป้องกันเชิงรุกมากกว่าการเผชิญหน้าโดยตรงในหลายพื้นที่ชายแดนการปรากฏตัวของอากาศยานไทย ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับกำลังพลพื้นดินที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางแรงกดดันจากสถานการณ์การสนับสนุน จากอากาศทำให้การปฏิบัติการภาคพื้นดินมีความปลอดภัย และคล่องตัวมากขึ้น การปรับแผนการฝึก และการซ้อมรบของกองทัพอากาศในช่วงนี้ยังสะท้อนถึงการเตรียมพร้อมในระยะยาวไม่ใช่เพียงการรับมือสถานการณ์เฉพาะหน้าแต่เป็นการยกระดับขีดความสามารถ โดยรวมของกองทัพกระแสข่าว ในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนทำให้ประชาชนติดตามบทบาทของกองทัพอากาศอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ส่งผลให้หน่วยงานด้านความมั่นคงต้องสื่อสารข้อมูลอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกหรือความเข้าใจผิดในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญการใช้กำลังทางอากาศอย่างเหมาะสมและมีวินัยคือหัวใจสำคัญของการควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่อ่อนไหวอย่างแนวชายแดนเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในระดับ ที่ควบคุมได้ยากกองทัพอากาศไทยยังคงยึดหลักการปกป้องอธิปไตยควบคู่กับการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคการเคลื่อนไหวทุกขั้นตอนจึงต้องผ่านการประเมินผลกระทบทั้งด้านการทหารการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการสนับสนุนด้านการข่าวจากอากาศยังช่วยให้ไทยสามารถตรวจจับความผิดปกติและป้องกันเหตุไม่คาดคิดได้ล่วงหน้าซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนมากขึ้นสถานการณ์ชายแดนในปัจจุบันอาจยังไม่ถึงขั้นการปะทะเต็มรูปแบบแต่ความพร้อมของกองทัพอากาศถูกมองว่าเป็นกลไกสำคัญในการรักษาสมดุลและป้องกันไม่ ให้สถานการณ์บานปลายในระยะยาวความเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจส่งผลต่อทิศทางนโยบายด้านความมั่นคงของไทย โดยเฉพาะการลงทุนและพัฒนาขีดความสามารถทางอากาศให้ทันสมัยยิ่งขึ้นหลายฝ่ายเชื่อว่าการแสดงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในช่วงเวลานี้เป็นทั้งการป้องปรามและการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ไปยังประเทศเพื่อนบ้านและประชาคมระหว่างประเทศแม้สถานการณ์จะยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แต่การทำงานร่วมกันของทุกหน่วยในกองทัพไทยช่วยลดความเสี่ยงและสร้างความมั่นใจว่าประเทศมีความพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศจึงไม่ได้เป็นเพียงข่าวทางทหารแต่เป็นภาพสะท้อนของระบบความมั่นคงโดยรวมที่ต้องอาศัยความรอบคอบ และการตัดสินใจอย่างมีชั้นเชิงท่ามกลางความไม่แน่นอนตามแนวชายแดนบทบาทของกำลังทางอากาศยังคงเป็นปัจจัยหลักในการรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ของไทยสุดท้ายแล้วสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะคลี่คลายหรือไม่ขึ้นอยู่กับทั้งการทูตและการควบคุมกำลังทางทหารอย่างมีวินัยซึ่งกองทัพอากาศไทยยังคงเป็นกำลังหลักในการรักษาสมดุลนี้ในเชิงยุทธศาสตร์การคงกำลังทางอากาศไว้ในระดับสูงถือเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ฝ่ายไทยสามารถควบคุมจังหวะของสถาน การได้การมีอากาศยานพร้อมขึ้นบินตลอดเวลาไม่เพียงเพิ่มความได้เปรียบเชิงปฏิบัติการแต่ยังช่วยลดโอกาสที่อีกฝ่ายจะตัดสินใจใช้กำลังอย่างหุนหันพลันและแหล่งข่าวด้านความมั่นคงประเมินว่าการเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทยในรอบนี้ถูกออกแบบมาให้ยืดหยุ่นสามารถลดหรือเพิ่มระดับความเข้มข้นได้ทันทีตามสถานการณ์จริงซึ่งสะท้อนถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ความขัดแย้งชายแดนในอดีตการสอดแนมทางอากาศในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การบินตรวจการแบบดั้งเดิมแต่ยังรวมถึงการใช้ระบบตรวจจับสมัยใหม่ ที่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวภาค พื้นดินได้อย่างละเอียดทำให้ฝ่ายไทยมีข้อมูลเชิงลึกในการตัดสินใจโดยไม่ต้องพึ่งพาการประเมินจากภาคพื้นดินเพียงอย่างเดียวในพื้นที่ชายแดนหลายจุด การปรากฏตัวของอากาศยานไทยช่วยสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนโดยเฉพาะในช่วงที่ข่าวลือและข้อมูลที่ไม่ผ่านการยืนยันแพร่กระจายอย่างรวดเร็วผ่านสื่อออนไลน์การสื่อสารเชิงรุกของหน่วยงานความมั่นคงจึงมีบทบาทสำคัญไม่แพ้การเคลื่อนกำลังฝ่ายความมั่นคงพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์ถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุพร้อมย้ำว่าทุกการปฏิบัติการอยู่ภายใต้กฎหมายและกรอบสากลเพื่อรักษาพอ ภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีระหว่างประเทศนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมองว่าการใช้กำลังทางอากาศ ในลักษณะป้องปรามมากกว่าการโจมตีเป็นทางเลือกที่ช่วยลดแรงกดดันทางการทูตและเปิดช่องให้การเจรจายังคงดำเนินต่อไปได้ในอีกมิติหนึ่งความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศยังสะท้อนถึงความจำเป็นในการพัฒนากำลังรบให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่องเพราะสถานการณ์ชายแดนในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงปัญหาเฉพาะพื้นที่แต่เชื่อมโยงกับบริบความมั่นคงระดับภูมิภาคการฝึกและเตรียมความพร้อมของนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินถูกยกระดับควบคู่กับ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ต้องเผชิญแรงกดดันสูงจากสถานการณ์จริงในสายตาของประชาชนการเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศกลายเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมและความมั่นคงของรัฐซึ่งช่วยเสริมความเชื่อมั่นในช่วงเวลาที่ข่าวชายแดนกลับมาเป็นประเด็นร้อนอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายเตือนว่าความตึงเครียดที่ยืดเยื้ออาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนและวิถีชีวิตของประชาชนหากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสมได้การประสานงานระหว่างฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนจึงเป็นอีกปัจจัยสำคัญเพื่อให้มาตรการด้านความมั่นคงไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนมากเกินไปในระยะต่อไปทิศทางของสถานการณ์ชายแดนยังขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งการเมืองภายในของแต่ละประเทศและแรงกดดันจากนานาชาติซึ่งทำให้บทบาทของกองทัพอากาศยังคงต้องปรับตัวอย่างต่อเนื่องหลายฝ่ายคาดว่าแม้สถานการณ์จะคลี่คลายลงในบางช่วงแต่การคงกำลังและความพร้อมของกองทัพอากาศจะยังดำเนินต่อไปเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิด และรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ภาพรวมทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทยในช่วงนี้ไม่ได้เป็นเพียงการตอบสนองต่อเหตุการณ์เชพ หาหน้าแต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการรักษาความมั่นคงในระยะยาวท่ามกลางความไม่แน่นอน การตัดสินใจอย่างรอบคอบและการใช้กำลังอย่างมีชั้นเชิงยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันไม่ให้สถานการณ์ชายแดนลุกลามเกินกว่าที่ทุกฝ่ายจะควบคุมได้เมื่อพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมด จะเห็นได้ว่ากองทัพอากาศไทยกำลังทำหน้าที่มากกว่าการเป็นกำลังรบแต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยรักษาสมดุลของสถานการณ์ในพื้นที่อ่อนไหวความพร้อมของกำลังอากาศทำให้ฝ่ายไทยสามารถควบคุมสถานการณ์โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังภาคพื้นดินในระดับสูงการเคลื่อนไหวดังกล่าวยังสะท้อนถึงการวางแผนเชิงลึกที่คำนึงถึงผลกระทบระยะยาวไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความเชื่อมั่นของประชาชนหรือเสถียรภาพในภูมิภาคอาเซียนซึ่งไทยยังคงพยายามรักษาบทบาทประเทศที่ยึดหลักสันติวิธีควบคู่กับความมั่นคงในมุมของกำลังพลการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้แรงกดดันสูงทำให้การฝึกและการเตรียมความพร้อมมีความสำคัญมากขึ้นนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วขณะเดียวกันก็ต้องรักษาวินัยและความแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจกระแสการติดตามข่าวจากประชาชนทำให้กองทัพอากาศต้องปรับวิธีการสื่อสารให้โปร่งใสและรอบคอบมากขึ้นเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและข่าวลือที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงการให้ข้อมูลอย่างเหมาะสมจึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญไม่แพ้การปฏิบัติการทางทหารในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวความตึงเครียดตามแนวชายแดนครั้งนี้อาจกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ผลักดันให้ไทยเร่งพัฒนาขีดความสามารถทางอากาศทั้งด้านเทคโนโลยีการฝึกและการบริหารจัดการกำลังเพื่อให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่หลายฝ่ายมองว่าการรักษาความพร้อมของกองทัพอากาศในระดับสูงอย่างต่อเนื่องเป็นการป้องปรามทีม มีประสิทธิภาพมากกว่าการตอบโต้เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว เพราะช่วยลดโอกาสการคำนวณผิดพลาดของฝ่ายตรงข้าม ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศ ยังต้องดำเนินควบคู่ไปกับความพยายามทางการทูตอย่างใกล้ชิด เพื่อเปิดช่องทางการเจรจาและลดแรงเสียดทานในระดับภูมิภาคการรักษาสมดุลระหว่างกำลังและการเจรจาจึงเป็นโจทย์สำคัญของผู้นำด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนความรู้สึกของประชาชนยังคงเป็นปัจจัยที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งการสร้างความมั่นใจว่าการเคลื่อนกำลังเป็นไปเพื่อการป้องกันไม่ใช่การสร้างความหวาดกลัวเป็นสิ่งทอ นี่หน่วยงานรัฐต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เมื่อสถานการณ์ยังไม่สามารถประเมินได้อย่างแน่ชัดความพร้อมของกองทัพอากาศ จึงเปรียบเสมือนหลักประกันว่าประเทศไทยจะไม่ตกอยู่ในภาวะเสียเปรียบหากเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นตามแนวชายแดนท้ายที่สุดความเคลื่อนไหวทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าบทบาทของกองทัพอากาศไทยในยุคปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่ที่การรบแต่เป็นส่วนหนึ่งของกลไกความมั่นคงเชิงบูรณาการที่ต้องอาศัยทั้งกำลังความรอบคอบและวิสัยทัศน์ระยะยาวเพื่อรักษาความสงบของประเทศ